เมืองมึงไหม
ที่เมนอะไรอ่ะไอ้ให้เมนต่อกันค่ะ
นี่คือน้ำตกคืออันนี้คือน้ำ
เพื่อนเพื่อนไปเที่ยวที่ประเทศลาว
สะอึกนิดหน่อย
ไป ไปไปหาเพื่อนเพื่อนไปที่ประเทศลาวค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะแม่ปิ๊กจะพาลูกๆไปเที่ยวที่เมือง Thakhek แขวงคำม่วนสปปลาวค่ะ โดยเราจะนั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงจากจังหวัดนครพนมไปนะคะแม่ปิ๊กมาถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ก็รีบตรงไปที่จุดบริการออกหนังสือผ่านแดนชั่วคราวเลยค่ะ เพราะเราจะเที่ยวกันแค่ครึ่งวันเท่านั้นนะคะ เมื่อไปถึงค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องยื่นบัตรประชาชนตัวจริง สูติบัตรตัวจริงของลูกๆค่ะ แล้วก็พาลูกๆไปถ่ายรูปนะคะ โดยมีเงินค่าธรรมเนียมคนละ สามสิบ บาท และต้องเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ ระหว่างที่รอขึ้นเรือเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะแม่ปิ๊กก็พาลูกๆมารับประทานขนมอร่อยๆที่ร้านซูกาเนะค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆท่าเทียบเรือค่ะ
ร้าน
ซู
ชูตา
เนะ
เย็ด
ซูกาตอนนี้นะคะก็เกือบจะได้เวลาที่เราจะข้ามฟากไปทางฝั่ง
เม
Thakhek แล้วนะคะ อ่ะเราจะไปรอเรือกันนะคะ เรือออกเวลา สิบสามนาฬิกาหรือบ่ายโมงนั่นเองค่ะ เลย
ตั๋วเรือโดยสารราคาผู้ใหญ่อยู่ที่ หกสิบ บาทต่อคนค่ะ สำหรับเปปเปอร์กับเรสมี่นะคะยังเด็กเล็กอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่จึงอนุญาตให้นั่งเรือฟรีค่ะ
ไปค่ะ เราจะนั่งเรือข้ามฟากไปที่ประเทศลาวกันแล้วนะคะ
โอ้ทำไมไม่เป็น
อืม
แค่กินข้าวเดียว
อย่าประมาทนะลูกเดินดีๆ ก้าวขา
น้ำมันปกติ
ใช่ค่ะ
ขึ้นลูก
เสียวแท้ ไปค่ะ ขึ้นเรือกันนะคะ ข้ามค่ะ
มือตรงไหนลองหัวโป้ไว้ลูก
ขึ้นไปนั่ง ลงไปนั่งได้เลยใช่ไหมคะ อ่ะลงไปนั่งตรงเก้าอี้ได้เลยค่ะ ค่อยๆเดินนะคะลูก
เดินดีจับจับจับ
จับดีๆค่ะ จับดีๆลูก
เดินลงเลย
เดี๋ยวตัว
ไม่กลัวหรอก อุ้ยเชี่ย แป๊กทำไมปล่อยลูก
ไม่ได้ปล่อยปล่อยเดินดิ ไปเร็วไปเร็วไป
นี่นะคะเปเปอร์กับเรสเม่ก็มานั่งในเรือเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นไงคะความรู้สึกเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ ตกบันได
<laughs> ตกเป็นได้เจ็บไหม
เจ็บ
ต้องระมัดระวังนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะลูก นู่นข้างหน้าฝั่งนู้นนะคะ เป็นประเทศลาวประเทศลาวค่ะ เห็นไหมคะ
เห็นไหม
อ่ะยืนดูสิ พ่อจับลูก นู่นฝั่งนู้นนะคะ ว้าว
น้ำเยอะ
น้ำเยอะ
ว้าว
น้ำเยอะเดี๋ยวลูก
พี่เปอร์ แต่เวลาเรือออกไม่ยืนนะคะ น่ากลัวนะ นู่นฝั่งนู้นฝั่งลาว เป็นไงบ้างคะความรู้สึก ตื่นเต้นไหมคะ
เต้น
ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เวลาเรานั่งเรือเราต้องใส่ชูชีพด้วยนะคะ น้องเลสเม่ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ฝั่งนู้นคือฝั่งอะไรคะ
ประเทศลาวค่ะ
ฝั่งประเทศลาวค่ะ สงสัยเปเปอร์ ออกแล้ว เรือออกแล้วจ้า เลสเม่ค่ะ ชอบไหมคะ เดี๋ยวจะถึงฝั่งลาวแล้ว ฝั่งนู้นก็ประเทศลาวแล้วค่ะ เศษไม้เต็มเลย ตอนนี้นะคะเราถึงฝั่งลาวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแวะซื้อน้ำก่อนนะคะ ซื้อน้ำก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆเอาน้ำอะไรคะ
มีน้ำเปล่าลูกไม่มีเหล้า
เอาน้ำเปล่า เด็ก เปเปอร์มานี่
อ่ะนั่งรอข้างนอกไป
มานั่งรอข้างนอกค่ะ ระวังรถนะคะ อันนี้เบียร์ เบียร์ลาว เขยลาว เด็กๆมานี่ค่ะ หุยที่นี่มีสแกนด้วยนี่พร้อมเพย์ทีนี้นะคะเราก็จะเหมารถ รถสามล้อเครื่องนะคะ ในราคา หนึ่งพัน บาทนะ มา คันนี้หรือเปล่า อืม ราคาหนึ่งหนึ่งพันกีบบ่หนึ่งพันบาทไทย ถ้าสมมุติเป็นกีบนี่ก็คือ
กีบกับประมาณไอ้ ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปดกีบค่ะเอาเด็กๆขึ้นคันคันนี้บอกคะ เด็กๆขึ้นค่ะ ไปไปหมวกไม่ตก ชอบไหมคะ หมวกไม่ตกค่ะหมวกไม่ตกจับไว้จับไว้อยู่ในคอหนูคอหนูนี่อยู่ คนสวย แว่นตกเลย
ครอบครัวของเรานะคะเลือกใช้บริการรถสามล้อเครื่องนำเที่ยวในราคา หนึ่งพัน บาทค่ะ เขาก็จะพาไปเที่ยวที่ถ้ำนางแอ่น ไปไหว้พระแล้วก็มาเดินเล่นตลาดยามเย็นนะนะคะ จริงๆแล้วเราก็อยากจะไปเที่ยวที่ท่าฝรั่งเหมือนกันเห็นเขาบอกว่าสวย แต่ว่าน้ำเนี่ยท่วมอยู่นะคะ ก็เลยไม่เสี่ยงที่จะไป เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ ระยะเวลาในการเดินทางไปที่ถ้ำนางแอ่นเนี่ยใช้เวลา สามสิบ นาทีค่ะ จากท่าเรือไปที่นู่นก็ระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรได้นะคะแม่ปิ๊กก็เลยเลือกที่จะไปถ้ำนางแอ่นก่อน เพราะว่าค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ แล้วก็เรามีเวลาไม่มาก ระหว่างทางนี้ก็ขี้ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ ต้องไปหาซื้อแว่นตาที่ร้านแว่นตาก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะหาแว่นตาให้เปเปอร์กับเรสเม่อยู่เพราะขี้ฝุ่นเยอะมากนะคะ แว่นตาเด็กน้อย ขี้ฝุ่นเยอะไหมคะลูก หนู หนูอยากใส่แว่นตาเด็กใช่ไหม ไม่น่ามีนะ มีแต่ของผู้ใหญ่ พ่อไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ไม่นะไม่ใช่แว่น ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ มอมี่กับโบเป็นหนังจ้าจ้าโบเป็นหนังจ้าโอ้ยพยานท่านผู้ชมค่ะที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าอ๋อเดี๋ยวพี่เขาจะแวะเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันหมอจ้า
เจ้า
เติมน้ำมันนะคะ แวะเติมน้ำมันก่อน อันนี้อันนี้เขาซื้อว่าปั๊มอีหยังอะจ๊ะ ปั๊มน้ำมันอีหยัง
ปั๊มมันธรรมดา
ปิโตเวียดนาม
เจ้าวัน
อ๋ออันนี้ปิโตเวียดนามบอก
เออปิดตัวเวียดนามมันแหละ
เออร้านเป็นปั๊มน้ำมันปิโตเวียดนามแสนหนึ่งนี่เท่าไหร่จ้ะ
แสนหนึ่ง สองร้อย
สองร้อยบาท แสนกีบเนาะ
นั่นแหละแสนกีบ
โอ้ยขันแสนไพ่นี่เด้อ
แบงค์ แบงค์นี่เลยครับ
เป็นแบงค์นี้นะคะ
แบงค์เดียวเลย
เออแบงค์เดียวเลย
แบงค์แสน
แสนกีบก็คือสองร้อยบาทไทย
อืมลิตรละ
นะคะ ที่นี่น้ำมันลิตรละเท่าไหร่คะลิตรละจะบาทจ้ะจะจะกีบ
สองหมื่นสอง
นี่เศร้าสองพัน
เศร้าสองพันสองหมื่นสอง
สองสองหมื่นสอง
ก็เกือบห้าลิตร
เป็นยังไงคะทำไมไม่เห็นพูดจาเลยยูทูบเบอร์คิด
ร้อน
หรอ ก็อยากมาไม่ใช่หรออยากมาใช่ไหม
อยากมาแต่ทำไมดูมันแรงมากเลยจะไม่พูด
เออลมมันแรงมากเลย โอ้ยแต่ยานแท้ เอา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  สิบล้อที่นี่จะเยอะมากเลยนะคะ จับไว้ลูกจับไว้ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาแบบใกล้จะถึงถ้ำแล้วอะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ถ้าจ่ายเป็นเงินบาทเขาก็จะเก็บคนละร้อย
อ๋อมีค่ะเขาทำน้ำหม้อ
แม่น ได้ครับผมถ้า
หนึ่งร้อยบาทเท่ากับจักบาท
อ่าถ้าจ่าย
จักกีบ
ถ้าจ่ายเป็นเงินกีบเขาจะเก็บคนละสี่หมื่นกีบ
เด็กน้อยเด้
เล็กน้อยโบเก็บ
เด็กน้อยไม่เก็บนะคะ
มีเงินกีบจะบอก
ไม่มีมีบาทไทย
มีมี มีบาทไทยได้บอ
สองร้อยใช่ไหม
โอ้บาทไทยเดี๋ยวนี้ผมออกเงินกีบให้ก่อนก็ได้มันตกอยู่คนละเก้าสิบ
อ๋ออ๋อได้ได้ค่ะ อ๋อก็จะมีค่าเข้าถ้ำนะคะ
แม่นแม่นค่าเข้าทำคนละสี่หมื่น
คนละสี่หมื่นกีบ
เด็กน้อยเลยครับผมเก็บ
เด็กน้อยไม่ไม่เก็บนะคะสี่หมื่นกีบเนาะ ถึงแล้ว
ร้อนเลย
นี่ครับแปด
อันนี้เป็นเงิน
แปดหมื่นกีบ
แปดหมื่นกีบนะคะ
แบงค์ละสองหมื่น
มีแบงค์ละสองหมื่นบาทไว้สองหมื่นกีบ
สองสองหมื่นกีบ
สองหมื่นกีบ
สองหมื่นกีบ ขอบคุณค่ะ นี่คือบัตรเขา พี่พี่น่ารักเปเปอร์หันมานี่ เปเปอร์ครับตอนนี้เราถึง
วัดวัด
ถ้ำนางแอ่นแล้วอ่ะไป ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ ธรรมชาติมากเลยเนาะอยู่นี่มีอะไรบ้างมี five star ด้วยมีไก่ย่างห้าดาว
ไม่แม่นทางน้ำเงิน
อันนี้เราก็เอาตั๋วมายื่นให้เจ้าหน้าที่นะคะ
เราก็เรียนเข้าข้ามนาง
ว้าว อ่า ไปค่ะเด็กๆสวยไหม
นี่ดูน้ำดูน้ำไหม ดูมันดูเป็น
โอ้ ฝั่งนู้นก็แบบ ให้เดินขึ้นน่ะนะคะ นี่ไงเขาก็เล่นน้ำกัน
น้ำไม่ค่อยลึก
เหมือนนี่เลยที่เราไปที่สปาเลเบอร์ไหมคล้ายๆปะ
นึกว่าน้ำตกเทียมน้ำตกจริงเหรอ
จริงเลยของจริงเลย
น้ำตกจริงเด็กๆเราถ่ายรูปก่อน ไปกันเลยจับมือพ่อระวังลื่นนะคะ อันนี้ทางเข้า ไม่ต้องเข้าไปลึกได้ไหมอ่ะ จับดีๆลูกจับดีๆ
ข้าวข้าวว่า ทางเข้า
จับไว้จับไว้ แล้วเป็นฝั่งทางเข้านะคะ เปเปอร์จับดีๆลูก เขาจะมีไฟมีไฟอะไรให้อยู่ ถ้ามองจากข้างล่างมาจะเป็นแบบนี้ ต่อกันนะท่านผู้ชมเขาก็จะมีไฟมาติดไว้อย่างนี้นะคะทำอย่างเหมือนแบบว่า
ฮะ
เป็นงานแบบแฟนซีอะไรอย่างนี้นะคะ
ถ่ายคลิปหรือเปล่า
ไม่มันจะได้มองเห็นไงต้องมีไฟติดไว้ถ้างั้นก็มืดตื้อ
โอ้ทำน้ำลง
อ่าเห็นไหม
มีน้ำย้อยเลยเปิ้ลเนี่ยน้ำจากข้างบนนะตัว
ฮะ
น้ำมาจากข้างบน
โอ้โหไปไหนต่อวะ
ไปเรื่อยแล้วเดินกลับ
ไม่เอาไม่ไปไกล
ไปไปก่อนเดินไปก่อน
อ่ะไปลึกๆ
ได้ค่ะ
ธรรมชาติ ของหิน
ไปกลับค่ะนี่เดินขึ้นก่อนไปก่อนเดินเดินไปก่อนเลย
ค่อยๆเดินนะคะลูกขา
เดินไปลูกเดินขึ้นเดินเดินลงลงลง ไป เดินเลย
จับดีๆนะแป๊กจับลูกดีๆนะ
ไป
ค่อยๆเดินนะคะลูก
นี่ไงสวยไหมตกตรงนี้เลย
การมาเที่ยวถ้ำนางแอ่นครั้งแรกของครอบครัวเรานะคะ ความรู้สึกของแม่ปิ๊กก็คือ ค่อนข้างตื่นเต้นและกลัวค่ะ เพราะว่ามาเที่ยวช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางขึ้นนี่ ลื่นพอสมควรเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ จะพาลูกๆมาเที่ยวในหน้าฝนเนี่ยแม่ปิ๊กไม่ได้แนะนำนะคะ มาช่วงปลายฝนต้นหนาวจะดีกว่าค่ะ หรือถ้าอยากมาจริงๆ ก็ต้องให้ลูกๆเนี่ยใส่รองเท้าผ้าใบที่ดอกยางดีๆหน่อยนะคะ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มค่ะ แม่ปิ๊กอาจจะถ่ายทำคลิปวิดีโอทุกซอกทุกมุมของที่ถ้ำได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรามีเวลาไม่มากพอนะคะ แต่ก็จะพยายามให้ผู้ชมได้รับชมได้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติของที่นี่ดูสิคะสวยไหมคะ
จริงๆถ้ำอ่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหล้วลูกมันมืด เข้าใจไหมคะเปอร์เปอร์ เปอร์มานี่ค่ะแม่ พอเถอะแป๊บ ไม่เอาแล้ว
ไม่ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ไปเนี่ยนอนไปแล้วเนี่ย
เนี่ยนะไปลงฝั่งนู้นไปกลับกลับ
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นหลงกัน
โอ้โห
โอ้สวยมากเลย
จะพายเรือแต่เราไม่ลงเรือนะเรือจริงพายได้
อะไร
ว้าว แป๊กแป๊กหยุดก่อนหยุด ข้างล่างนี้นะคะ ก็เป็นเรือนะ ไว้สำหรับพายแต่ว่าแบบเป๊ปเป๊ปอย่าเพิ่งไปแป๊กอย่าเพิ่งไป ขอถ่ายรูปก่อน
เราต้องถ่ายข้างล่างได้ถ่ายข้างล่าง
แต่ว่าเราจะไม่ไปนะเพราะเรากลัว จับดีๆนะครับ
เปเปอร์เหมือนเมืองเมืองนั้นเนาะ
อ่ะจับดีๆ
ก็เหมือนเมืองเมืองไหม
อันนี้คือเมนอะไรอ่ะอันนี้ให้เมนต่ออันคา
นี่คือน้ำตก อันนี้คือน้ำที่จากข้างบนมาลูก
ไม่ ไม่ใช่ดาวอังคารลูก
แสดงว่าข้างบนน่ะน้ำที่ตกฝนที่คือตก
อ๋อโห ไปไหน
นี่ไงไฟฟ้านู่นมองข้างล่าง
ไปกลับ
อันนั้นน่าเที่ยว
แล้วก็เดินกลับ
เข้าไปอันนั้นน่าเที่ยวเลย
อ่ะทูจ้าก่อนทูจ้าทูจ้าฤาษีก่อน
นี่คือ นั่งสมาธิ
ทูจ้าปะ
จ้าเหรอ
จ้าฤาษีก่อนทูจ้า ไปจับลูก
ไปเปิดเดินนี้
ไป เปอร์จับแม่
ตามเข้ามา
แม่เปอร์จับแม่เอาไป
ป๊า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  ป๊าตาคาอยู่ไหม
หาทางลงทางออกเดี๋ยวก็ออกมาแล้ว
ไปเรากลับละ ระวังระวัง
แล้วจะมีสามรูปมากันที่คือ
ครับ
คือเด็กอันนี้ก็ไปสอบ
แต่ว่าธรรมชาติมันก็ไม่ธรรมชาติตัวมันก็ตั้งเหมือนเปเปอร์เคยเห็นหรือเปล่าฮอกวอตส์ฮอกวอตส์
ขอน้ำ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 
นี่
อ๋อเขาทำแบบ นะ ต้องระวังนะคะถ้าพาลูกมาเพราะว่า มันก็มีน้ำอ่ะนะคะมันแฉะนะคะแล้วจะทำให้ลื่นล้ม
เย็นเนาะไม่ร้อนร้อนหรอ
อย่าเดินค่อยๆเดินลูกช้าๆช้าๆ เมื่อเราออกมานะคะก็จะมีคาเฟ่นี่นะ มาได้แล้ว
เริ่มต้นไม่กิน
มีน้ำส้มด้วย
ยี่สิบแปด
จะกินน้ำท่วม
ฝนตกปรอยๆนะเนี่ยพ่อแบ๊ก
ฮะ
ฝนตก นี่คืออะไรอ่ะ
ไหนอะ ชานมไต้หวันไง
อ๋อ
ห้าสิบบาท
ขอขอขอถ่ายหน่อย ชาไต้หวันจ้ะ ชาไต้หวันที่
ไต้หวันมิ้วมิ้วที
ทำ เอาไต้หวันมิลทรีเหรอไหนขอชิมสิ
มันไม่กินเลยบอกหวานน้อยเลยขอหวานน้อย
มาเดินตามแม่มาเนาะ เราจะใช้เงินบาทนะคะ ซื้อเพราะว่าเราไม่ได้แลกเงินเป็นกีบมานะ ค่อยๆเดินก้าวลงก้าวลงลูกก้าวลง คนขายอยู่ใส่เจ้า บ่เห็นคนขายเหลือแค่นี้เหรอคะ
โดย
แค่นี้เผ็ดบอ
บ่
เนสแม่มาเร็ว ซุกระบอ
โดยสุกแล้ว
ซุก อันอันนี้เผ็ดบอคะ
อันนี้ก็บ่เผ็ด
พอเผ็ด
ลูกปีนยังพันได้สุกอันนี้ก็ยังพันสุกปรุงสุกแล้ว
เอาเหลือแต่อันนี้อย่างเดียวบอเหลือเหลืออันนี้อันเดียวบอจ้า
ลูกปีนมันสุกบ่
เอ่อสุกบอคะ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
ก็เอาทอดให้ส่ง
อ๋อบ่เป็นอย่างจะเอานี่
โดย
อืมจักบาทบ่บ่ได้แลกเงินกีบมา
ก็เป็นเงินไทยแหละรายต้นละสี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาท
โดยถ้าเป็นเงินลาวแหละหมื่นแปด
ค่ะค่ะ หมื่นแปดโอเคฝนตกแล้วค่ะท่านผู้ชม เราออกจากถ้ำมาพอดีเลย สงสัยสิได้เมื่อแล้วเนาะเมื่อละล่ะเพราะว่าฝนมันตกเมื่อเลยเนาะกลับเลยเนาะ
เออเข้าเมืองเลย
เข้าเข้าเมืองเลยนะคะ เราจะได้กลับกันเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วไปไหนต่อไปไม่ได้อีกแล้วดิ
ข้ามเรือไม่ได้ดี รอ
เออตอนแรกหนูกะว่าจะไปเดินตลาดหาของกินกันใช่ไหมคะฝนตกแล้วเราจะกลับกันเลยเนาะโอเค
โอเค
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอ้าวถึงถึงตลาดแล้วเหรอคะอ๋ออ่ะอ่ะเด็กๆเดี๋ยวนะคะเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดกันนะคะไปดูของกินก่อนนะคะเดี๋ยวเราสักครู่
อันนี้เลยครับผม เดี๋ยวก่อน ประมาณสักสี่โมงกว่าๆครับ
ไปค่ะเราจะไปเดินตลาดกันก่อนเดินระวังนะคะทำหมวกให้ลูกดีๆหน่อยระวังรถลูกไป
อ๋อเป็นตลาดสดตัว
ใช่มันเป็นตลาดสดไงก็ก็ค่อยแค่เดินไปดูเฉยๆว่า
เดินเฉยแล้วค่อยกลับไปที่
เขาขายอะไรบ้างเป็นตลาดสดนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ตลาดไหนอ่ะ
นี่ไงเดินเรื่อยไป
เปิดหมวกขึ้นอีกก็ได้ค่ะ
เอาตลาดสด
อ่ะไปดูไปดูเดิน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 ก่อนแล้วค่อยกลับแล้วค่อยไปตลาดอีกตลาดหนึ่งก็ได้เดี๋ยวตลาด
อ่ะไปไปเดินดู
ตลาดที่มีอยู่
ไปเดินกลับไปดูที่ของที่
ไปดูตลาดสดของเขากันนะคะอยากได้แป้งสักหนึ่งกระป๋อง
ล้างหน้ากันเถอะ
อ่ะไปก่อน
ไปเข้ามา
คำม่วนเหรอป้ายทะเบียนเขานี่ฮอนด้าคำม่วนคำม่วนเหรอนะคะ
ดีเหมือนไปแล้ว
ก็มีร้านทองอยู่ในนี้นะคะ
ภาพ
ร้านทองเปิดนี้ข้ามค่ะข้ามข้าม
โซนเนี่ยตลาด
ร้านทองนะคะ
ก็ไม่นะ
ก็มีร้านผ้า
เดินมาเพื่อเดินข้ามน้ำนะ
ระวังน้ำค่ะลูกขายผ้านะคะเอา
ไป
มีร้านนาฬิกา หนูดูสิมีเครื่องเขียน ไปค่ะไป แป๊บได้ได้แม่เดินจับมือ หนูมีกอไก่ข้อไข่มีหนังสือเรียน ของประเทศของประเทศเขาค่ะเป็นภาษาลาวเห็นไหม แต่เขาก็เรียนกอไก่เหมือนกันนะ เออ ไม่หนูไม่เอาลูก
ได้ไหมที่ไหน
ให้ดูเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวก็มีหนังสือสมุด เป็นร้านเครื่องเขียนของที่นี่นะคะ ระวังน้ำค่ะ
เธอต้องกินนะคะ
ร้านทองเยอะเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ใส่ทอง มันก็เป็นสมุนไพรนะคะ มีเครื่องสำอาง ไม่
อ๋อ
อ๋อ อย่างนี้เหรอคะ
อยู่กันทั้งเด็กเลยฆ่าเด็กฆ่าผู้หญิงเลย
คือเขาเรียกว่าอะไรนะตึกโบราณใช่ไหมคะฝั่งแถวแถวนั้นที่ผ่านมาตะกี้
บ้านสมัยฝรั่งเศส
บ้านสมัยฝรั่งเศส
แล้วสมัยก่อนก็ฆ่าไปฝั่งไทยกันเยอะเลยใช่ไหมช่วงนั้นหนีๆกัน
มาส่งเดี๋ยวเราจะไป รับประทานอาหารนะคะ ที่ร้าน
ร้านปิ้งไก่นาโป่ง
ปิ้งไก่นาโป่งนะคะ
ปิ้งปิ้งไก่
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่อะนะไก่ไก่ย่างนั่นแหละ
ใช่
ปิ้งไก่นาโป่งนะคะ
ระหว่างที่เรารอนั่งเรือข้ามฟากกลับไปทางฝั่งจังหวัดนครพนมนะคะแม่ปิ๊กก็เลยมารับประทานอาหารที่ร้านปิ้งไก่นาโป่งค่ะซึ่งอยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะเขาบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะไปเราไปดูเขาย่างไก่กันดีกว่าค่ะ
เราสั่งปิ้งไก่ไปหนึ่งตัวนะจ๊ะ ไปดูกัน โอ้ไก่เขาตัวใหญ่มากเลยค่ะ ไทยได้บ่จ้า โอ้ไก่ตัวใหญ่ใหญ่ นี่พาด คือใหญ่แท้ จักกีบจ้า เขาขายสิ
เงินเงินไทยเงินลาว
เอาเอาเงินเอาเงินลาวก่อนก็ได้
เงินลาวแหละ แสนเศร้า
แสนเศร้าแสนสองนะเนาะใช่ไหม
โดยแม่
ถ้าสมมุติว่าเป็นของไทยล่ะ ของไทยกะ
สองร้อยป้ายนะ
ตัวละสองร้อยบาท
สองร้อยกว่า
อุ้ยแต่ใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ เอาเอาลองลองเอาใส่หนา นี่สองร้อยบาทนะคะ รถเขาแนะนำมากเขาบอกว่าแซ่บ
อืม
นี่ไงคะ อันนี้คือย่างเสร็จแล้วนะ ถ้ากินไม่หมดที่นี่ก็ห่อกลับไปกินฝั่งไทยบ้านเราได้ ตัวใหญ่จริง ไก่เขาตัวใหญ่ ตัวสองร้อย ตอนเย็นก็จะคึกคืนอยู่เนาะ
โดย
คนกับสีร้ายเย็นมาจากตอนแรก
แม่ หลาย
นี่ไงคะ นะ ฝั่งนู้นฝั่งบ้านเรา เดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายก่อน เอากล้องมือถือถ่ายก่อน ค่ะ ไก่ตัวละแสนสอง
อืม
แสนสองกีบ
ร้อยกว่าบาทไง
สองร้อย
ครับ
ปิ้งไก่ ที่นี่เขาจะไม่ขายแบบครึ่งตัวเหมือนบ้านเรานะคะ อ่ะฮะ แล้วก็ตำลาว
ขอเป็นช้อนส้อมได้ไหมครับ
ว้าว ข้าวเหนียวลาวกับไทยก็เหมือนกันน่ะเหรอลูก
ไก่ย่างที่นี่นะคะของเขาตัวใหญ่มากเลยค่ะ เขาจะหมักเกลือนะคะ เนื้อก็จะแน่นๆ เหนียวนิดนึงค่ะ แต่ว่าอร่อยสดเด้งดึงเลยค่ะ ส่วนนี้ก็คือส้มตำนะคะ ดูหน้าตาเหมือนจะไม่แบบจัดจ้านนะคะ แต่รสชาติแซ่บมากค่ะ มานี่นะคะ ถัดมาก็คือลาบเป็ดค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ค่าอาหารของเราวันนี้นะคะ ถ้าเป็นของประเทศลาวก็จะเป็น สองแสนห้าหมื่นห้าพัน กีบนะคะ เราไม่ได้แลกเงินมาเราก็จะใช้เงินไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือเซ็นเตอร์พอยต์ Thakhek นะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือร้านเหล้าค่ะ กินบงกินเบียร์อะไรอย่างนี้
เขาจะเปิดเพลงตอนกลางคืน
อ๋อ เขาจะเปิดเพลงตอนกลางคืน เซ็นเตอร์พอยต์จะอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือที่เราจะข้ามฟากกลับที่นครพนมอะนะคะ
น้ำสดไม่ใช่พูดถึงน้ำสด
น้ำพุ อ่ะเดิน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  ก่อนกลับนะ ก็มีอะไรส้มตำขาย โอ้เรากินอิ่มแล้วก็ไปเดินย่อยหน่อย ร้านก็
ก็บาร์บีคิว
ฮะ มันคืออะไรอะ บาร์บีคิว
ใช่
โอ้ บาร์บีคิวใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ อลังการมากเลย ที่นี่เขาแบบทุกอย่างอลังการหมดเลยนะ ไก่เกยปลามงปลาหมึกดูสิ
ไม่อันนี้น่าจะเป็นหม่าล่าหรือหม่าล่า
อย่าไปจับนะคะ อย่าจับ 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 ปลาหมึกเขาก็ตัวใหญ่ๆ ป้องกันความสะอาดจากแมลงวงแมลงวันอะนะคะ อันนี้ก็เป็นขาหมู นี่ผัดไทยนะคะ ขนมจีนนะ ส่วนใหญ่ก็จะปิ้งไก่อะนะคะ ร้านก๋วยจั๊บนะคะ
แม่ที่ว่าเมื่อกี้ร้านอาหารแบบเจ็ดแปดร้อยเอ้าสี่ร้อยบาท
เออ อ่ะเดินค่ะ เดินดีๆ นี่ก็ขายปิ้งไก่อีกแล้ว ปิ้งไก่เขาก็เริ่มเทิมเลย โอ้ไส้กรอกใหญ่ๆ โอ้ลูกชิ้นใหญ่ๆดูสิ ไป จับมือกัน ของหวานเขาก็น่าทานค่ะ ของหวาน หมูปลาหมึก ส่วนก็จะมีพวกปิ้งๆอ่ะนึ่งๆอ่ะนะคะ เต็มทุกร้านเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชม
หมดเวลาเที่ยวแล้วค่ะท่านผู้ชม ครอบครัวของเรานะคะ ได้เดินทางกลับโดยเรือโดยสารเที่ยวสุดท้ายเลยค่ะ เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะ ขากลับเนี่ยใช้เวลาไม่นานค่ะ ไม่เกิน สิบห้า นาที เราได้นั่งเรือข้ามฟากลำเล็กกว่าเดิมนะคะ สีน้ำก็ค่อนข้างน่ากลัวหน่อยนิดนึงนะคะ ต้องจับลูกไว้ดีๆนะคะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจนจบเลยค่ะ นานๆนานมากแล้วค่ะที่แม่ปิ๊กไม่ได้ทำคลิปพาลูกเที่ยวเลย หวังว่า คุณผู้ชมคงจะชอบกันนะคะ แล้วถ้ามีเวลาแม่ปิ๊กจะ พาลูกๆไปเที่ยวทางฝั่งลาวอีก แล้วก็จะมารีวิวการท่องเที่ยวในแบบฉบับพาลูกเที่ยวให้ได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ